สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสอน Fingerstyle นะครับเรียบเรียงคำร้องให้เป็น Fingerstyle พร้อมกับแนวความคิดต่างๆนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถนำเอาไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็สามารถนำเอาไปปรับใช้กับเพลงที่สนใจได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถต่อยอดทักษะได้จากแนวความคิดที่ผมแนะนำจากคลิปสอนนี้นะครับสำหรับ part นี้นะครับก็จะเป็น part ที่2นะครับซึ่งต่อจาก part ที่ 1 ในเรื่องของการเรียบเรียง fingerstyle ให้เป็นแบบฝึกนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดู part ที่1นะครับก็ย้อนกลับไปดู part ที่ 1 ก่อนที่จะมาต่อกันใน part นี้นะครับสำหรับเพลงที่ผมใช้เป็นตัวอย่างนะครับก็เพลงเดิมเลยนะครับคือเพลงมุมของวงเพกาวนั่นเองการเรียบเรียงคำร้องให้เป็น fingerstyle นะครับอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือคอร์ดที่เล่นนะครับแล้วก็ทำนองร้องที่เราสามารถร้องได้เป็นเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยในเรื่องของการเล่นแล้วก็การร้องมันก็คือทักษะพื้นฐานที่ควรจะมีก่อนที่จะมาเล่น fingerstyle หลายๆคนเนี่ยยังสับสนแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจทักษะที่เป็นพื้นฐานนะครับทักษะที่เรียกว่าพื้นฐานที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยมันก็คือทักษะที่เราจะนำเอามาใช้ต่อยอดกับการฝึกเล่น fingerstyle นั่นเองนะครับสมมุติว่าเราเล่นเพลงนี้เป็นมาก่อนเราอาจจะเล่นในแนวของการตีคอร์ด
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร
ประมาณนี้นะครับหรือว่าเราเล่นด้วยเทคนิคการเกาคอร์ดแล้วก็ร้องเพลงนะครับ
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ
ประมาณนี้นะครับก็คือสามารถเล่นได้ร้องได้พอเรามาฝึก fingerstyle เนี่ยมันก็จะสร้างทักษะด้วยความเข้าใจที่เป็นพื้นฐานมาก่อนนะครับหรือว่าใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยแล้วก็ลัดมาฝึก fingerstyle เลยก็สามารถทำได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันจะต้องอาศัยความพยายามที่มากกว่าคนที่มีพื้นฐานนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความพยายามมากพอแล้วก็มีความอดทนสูง2คุณสมบัตินี้นะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถลัดมาฝึก fingerstyle ได้เหมือนกันนะครับแต่แน่นอนครับว่าถ้าเรามี2อย่างนี้มันก็ใช่ว่าจะใช้ได้เสมอไปนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพื้นฐานที่เราควรจะมีเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถต่อยอดทักษะการเล่นกีตาร์ได้ด้วยตัวเอง ในแนวที่เราชื่นชอบในแนวที่เราสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมให้ความสำคัญกับพื้นฐานหรือว่าทักษะที่เป็นพื้นฐานมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝึกเพลงนี้สำเร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมย้อนกลับไปทบทวนตัวเองนะครับว่าควรที่จะสร้างพื้นฐานให้กับตัวเองในเรื่องใดบ้างนะครับดูก่อนนะครับว่าตัวเองเนี่ยขาดทักษะพื้นฐานอะไรไปบ้างนะครับหรือถ้าใครที่สนใจอยากจะปรับพื้นฐานจริงๆเนี่ยผมก็มีคอร์สมีหลักสูตรที่ปรับพื้นฐานให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับในคอร์สของผมนี่ก็จะเป็น5บทปรับพื้นฐานนะครับแล้วก็บท 6 7 8 นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างทักษะในเรื่องของการเล่นเพลงนะครับเป็นการนำเอาพื้นฐานที่เราได้ฝึกจาก5บทปรับพื้นฐานเนี่ยมาใช้เพื่อให้เราเนี่ยได้สะสมประสบการณ์ได้สร้างประสบการณ์ว่าเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยมันใช้ทักษะพื้นฐานอะไรบ้างยังไงบ้างมันเป็นในส่วนของความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรของผมก็จะมีรวมกันอยู่10บทนะครับก็คือ5บทปรับพื้นฐานบทที่6ตีจังหวะคอร์ด strumming บทที่7ฝึกไล่สเกลแล้วก็โซโล่บทที่8 finger picking บทที่9 fingerstyle เป็นเบื้องต้นนะครับแล้วก็บทที่10เนี่ยก็คือ Fingerstyle เต็มรูปแบบนะครับที่จะมีความยากในระดับหนึ่งนะครับที่เราต้องพิชิตมันให้ได้ด้วยความพยายามนะครับผมเอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับท่อนนี้นะครับที่เป็นท่อนร้องเนี่ยที่ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับถ้าเล่นเป็น Fingerstyle ล่ะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับแบบนี้
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ4ห้องแรกนะครับ แล้วมันก็จะมี4ห้องหลังที่เล่นคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็วิธีการแนวความคิดแบบเดียวกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำสำหรับ4ห้องแรกนี้ก่อนนะครับ การอ่านแท็บเนี่ยก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ย้อนกลับไปดู part ที่ 1 ก่อนนะครับ ผมได้แนะนำวิธีการอ่านแท็บแล้วนะครับ ในส่วนของห้องแรกเนี่ยที่เราเล่นด้วยคอร์ด G เนี่ยนะครับ ผมได้ใส่สัดส่วนจังหวะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนที่เราจะต้องเข้าใจก็คือเราร้องคำว่า
หากใครคนหนึ่งมีคำถาม
เนี่ยมาในสัดส่วนไหนนะครับ สมมุติว่าถ้าเราฝึกเก่า หากใครเห็นไหมครับว่ามันจะเข้ามาในสัดส่วนที่ผมร้องเนี่ยถ้าดูจากภาพสัญลักษณ์ในแถบนะครับก็คือจังหวะที่ 2 ในสัดส่วนที่นับ and นั่นเอง ในสัดส่วนที่เล่นเนี่ยจังหวะที่นับ one and two อันนี้ก็เป็นการเกาคอร์ดขึ้นมาก่อนเพราะว่ามันยังไม่เป็นคำร้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เราก็จะเล่นคล้ายๆกับ finger picking นะครับหรือว่าเกาคอร์ดประกอบร้องนั่นเอง แต่มีเทคนิคการเกาเนี่ยก็จะต้องออกแบบให้มันมีความต่อเนื่องไหลลื่นนะครับ support กับคำร้องด้วยนะครับที่เราจะใส่เข้ามานะครับ ตรงที่ร้องว่า
หากใครคนหนึ่งมีคำถาม
อันนี้นะครับมันก็จะเป็นทำนองเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ใส่คอร์ดเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นคล้ายๆกับ harmony ก็คือเสียงประสานนะครับในจังหวะที่ 4 มันก็จะมีเบสเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อให้ง่ายต่อการฝึกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีทำนองที่เป็นคำร้องโดดๆเลยนะครับ ตรงจังหวะที่นับ and นะครับแล้วก็จะเล่นสายเปล่าสายที่ 4 ใช่ไหมครับ ตรงคำว่าหากนะครับถ้าร้องตรงๆตามโน้ตเลยเนี่ยหากหากมันก็จะง่ายกว่าการใช้เทคนิคถ้าเราใช้เทคนิคแบบนี้ มันเป็นเทคนิคสไลด์นะครับ ก็คือสามารถเรียบเรียงแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะยากไปสำหรับมือใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเล่นสายเปล่าตรงๆมาเลยนะครับ มันก็ยังมีความเป็นทำนองร้องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะยึดหลักการสร้างแบบฝึกหัดสำหรับมือใหม่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความง่ายแล้วก็มีความยากในบางส่วนที่จำเป็นต้องฝึกให้เป็นทักษะพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันนะครับ ตรงคำว่าหากแล้วก็ใครนะครับ จังหวะที่3เนี่ยจะใช้เทคนิค hammer on เพื่อให้ได้สำเนียงของคำว่าใคร เราไม่ได้ร้องว่าใครใคร แต่เราร้องว่าใคร เราจะเอื้อนเสียงจากต่ำมาหาสูงแบบนี้นะครับ จึงใช้เทคนิคที่เป็น hammer on ช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงจำไว้เลยนะครับว่าเทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิค hammer on นะครับ ก็คือเราจะดีดสายเปล่าก่อน แล้วก็เสียงที่สูงกว่าเนี่ยใช้วิธีการกดด้วยนิ้วมือซ้ายนะครับในตำแหน่งที่กำหนด ในตำแหน่งที่เราเล่นก็คือสายที่ 3 เฟรตที่2นะครับ เล่นกับสายเปล่าก่อนนะครับ ก็คือเทคนิค hammer on เนี่ยตัวหน้ามันจะเป็นโน้ตที่ไม่มีสัดส่วนจังหวะนะครับ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆมันก็คือเป็นการเล่นแบบเชื่อมเสียง 2 เสียงใน 1 จังหวะ ก็คือในจังหวะตบนั่นเองเอาละครับพอเข้าใจอย่างนี้แล้วนะครับคำต่อไปก็คือคนแล้วก็ 1 มันเป็นโน้ตตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างทำนองจากคำร้องนะครับเราจะต้องแกะเมโลดี้หรือว่าทำนองให้ถูกต้องก่อนนะครับจึงมาหาตำแหน่งที่เล่น แล้วก็สามารถกำหนดให้เป็น fingerstyle ได้นะครับผมทำนองนี้เล่นง่ายมากเลยนะครับโน้ตจะซ้ำกันหมดเลยก็คือ
ใครคนหนึ่งมีคำ
นะครับคำว่ามีคำมันก็จะเป็นสัดส่วนจังหวะที่เป็นเขบ็ต2ชั้นในจังหวะยกของจังหวะที่ 4 นั่นเอง ถ้าเอามาเล่นรวมกันนะครับเป็นภาพรวมก็คือ one and two and three and four and a แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ในการเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยเป็น D on F sharp นะครับ ถ้าเล่นประกอบร้องนะครับในรูปแบบ finger picking หรือว่าเกาคอร์ดเนี่ยคำว่าถามเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะยกสัดส่วนยกลองมานับจังหวะกันนะครับก็คือ
หากใครคนหนึ่งมีคำ
เห็นไหมครับว่าพอเราร้องคำว่าคำปุ๊บเราก็จะดีดคอร์ดในจังหวะถัดไปนะครับในห้องถัดไป แล้วก็คำว่าถามเนี่ยมันจึงจะเป็นจังหวะยกนะครับ ถ้าเล่นรวมกันก็จะเป็นแบบนี้
หากใครคนหนึ่งมีคำถาม
เห็นไหมครับคำว่าถามมันก็จะมาในสัดส่วนของจังหวะยก เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานนะครับการที่เราเข้าใจจังหวะแล้วก็สัดส่วนจังหวะ มันก็จะช่วยให้เราวางคำของทำนองได้ถูกต้องถูกวิธีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จึงเน้นย้ำในส่วนนี้ก็คือถ้าเราจะเรียบเรียง fingerstyle ได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจสัดส่วนจังหวะนะครับ สามารถคำนวณสัดส่วนจังหวะได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ จากทักษะพื้นฐานที่เราฝึกเล่นประกอบร้องนั่นเอง มันก็จะช่วยให้เรามีความเข้าใจในสัดส่วนจังหวะ คราวนี้ลองมาเล่นในรูปแบบ fingerstyle นะครับ
หากใครคนหนึ่งมีคำถาม
เอาละครับ มาถึงห้องที่ 2 แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าจังหวะที่ 4 เนี่ยเราเล่นคู่ประสานนะครับ ก็คือเฟสที่ 2 กับสายเปล่าสายที่ 4 ดีดคู่กับเบสนะครับ four and a แบบนี้นะครับ สัดส่วนจังหวะนี้ก็ได้มาจาก part ที่ 1 แล้วนะครับ part นี้เนี่ยก็ควรที่จะฝึกในเรื่องของความเข้าใจนะครับ การสร้างทำนองจากคำร้องให้เป็น fingerstyle นั่นเอง เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างแบบนับสัดส่วนจังหวะไปด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นตัวอย่างสำหรับมือใหม่ ให้เข้าใจว่าสัดส่วนจังหวะมันมีความหมายยังไงนะครับ ก็คือ one and two and three and four and a one and two and เอาละครับ พอไปห้องที่ 2 เป็น D on F sharp bass เราจะเล่นตรง F sharp นะครับ F sharp คือ fa sharp ในสายที่ 6 เฟสที่ 2 นั่นเองกดด้วยนิ้วชี้นะครับ จุดสีประจำตำแหน่งนิ้วนะครับ ทบทวนกันนิดหนึ่งถ้าใครแบบว่ายังจำไม่ค่อยได้นะครับ สีเขียวแทนนิ้วชี้นะครับ สีเหลืองแทนนิ้วกลาง สีแดงแทนนิ้วนาง แล้วก็สีน้ำเงินแทนนิ้วก้อยสำหรับห้องที่2นะครับทำนองก็จะเป็นแบบนี้
ถาม สักวันคุณอยากจะพบ
เอาละครับคำร้องนะครับก็จะอยู่ในสัดส่วนที่กำหนดตามนี้นะครับ ก็คือ จังหวะที่1เนี่ยเล่นเบสของคอร์ดนั้นมาก่อนนะครับ แล้วก็คำว่าถามเนี่ยก็คือสายที่ 2 เป็นสายเปล่า อยู่ในสัดส่วนของจังหวะที่นับ one and ในจังหวะที่นับ two and ก็เล่นสายเปล่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็คำร้องเนี่ยก็จะอยู่ในสัดส่วนที่นับ and ของจังหวะที่2นะครับ เล่นรวมกันนะครับ2จังหวะก็จะเป็น ตอนที่เราร้องประกอบก็จะเป็น
ถามสัก
นะครับคำว่าสักก็จะเป็นเบสนะครับของคอร์ด D สาย 4 นะครับ แล้วก็ตรงคำว่า one นะครับ เราก็จะใช้เทคนิคแบบนี้ เอาละครับ ตรงนี้จะมีความหมายยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือตรงคำว่า
วันคุณ
มันเป็นโน้ตตัวเดียวกันแต่ออกแบบมาให้เล่นคนละสายคนละเส้นเพื่อให้มัน มี sustain ความยาวนะครับ จริงๆมันเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ถ้าเรียกว่าประสานก็จะเป็นประสานคู่หนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการให้มันมีคำว่า one คุณ ให้เสียงมันไม่ให้มันขาดหายนะครับ ถ้าเราเล่นแบบนี้ มันก็จะดูไม่ค่อยเพราะนะครับ ผมก็เลยใช้เทคนิคของ hammer on
วัน
เป็นการเอื้อนนะครับ เอื้อนเสียงต่ำมาหาเสียงสูงด้วยเทคนิค hammer on จากนิ้วกลางมาหานิ้วก้อย นิ้วกลางเฟสที่2นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยเนี่ย hammer on ไปที่เฟสที่4นะครับผม แล้วก็ตรงคำว่าคุณเนี่ย อันนี้เป็นโน้ตตัว T นะครับ สายที่2เนี่ยเป็นโน้ตตัว T เฟสที่ 4 ก็เป็นโน้ตตัว T ซึ่งเป็นเสียงเดียวกัน มันก็จะเสริมกันให้เกิด sustain ประสานเสียงให้เสียงมันมีมิติมากขึ้น มันก็จะมีความไพเราะด้วยเทคนิคที่เล่นแบบ hammer on แล้วก็ เล่นสายเปล่าเสริมเข้ามาแบบนี้นะครับ ในจังหวะที่ 4 ก็จะยังกดค้างนิ้วแบบนี้ไว้อยู่ แล้วเราก็เล่นรวมกันกับเบสนะครับ ก็คือทำนองนี้มันก็จะซ้ำกันเลยนะครับ
วันคุณอยาก
เป็นโน้ตตัวเดียวกันที่ที่ที่นะครับ แล้วก็ คำว่าจะพบนะครับ มันก็จะเป็นโน้ตตัว T อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโน้ตที่เป็น คำว่าพบเนี่ยเป็นโน้ตที่สูงขึ้นต่อจากโน้ตตัว T นั่นเอง แบบนี้นะครับ มาดูแค่ทำนองกันนะครับคำว่า
ถาม
แล้วก็
สักวันคุณอยากจะพบ
แบบนี้นะครับทำนองก็จะได้แบบนี้ พอเล่นรวมกับคอร์ดก็คือ
ถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบใน
เอาละครับ ก็มาในห้องถัดไปเลยนะครับของ E minor คราวนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ของคอร์ด G D on F sharp มาหา E minor นะครับ ก็คือ
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณ อยากจะพบใคร คำตอบในใจ
เอาละครับ ตรงคอร์ด E minor เห็นสำเนียงชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ก็คือเทคนิคสไลด์นั่นเอง แต่ในจังหวะที่1เนี่ยมันจะร้องตรงคำว่าใครมาในสัดส่วนที่นับ and นะครับ ก็คือลงเบสมาก่อนนะครับ แล้วก็ใครนะครับ ตรงนี้ สายที่ 4 เฟสที่ 2 กดด้วยนิ้วกลางนะครับ ก็คือ one and แล้วก็เล่นคอร์ด แล้วก็สไลด์มาตรงสัดส่วนที่นับ and นะครับของจังหวะที่3เนี่ยเป็นคำร้องตรงกับคำว่าคำแล้วก็ pull off นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิค สไลด์ไป สไลด์กลับแล้วก็ pull off นะครับ มันก็จะได้สำเนียงตรงคำตอบในใจนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับสำหรับ E minor เป็น
ใคร คำตอบใน
แล้วก็ใจ ก็จะไปลงคอร์ด C นะครับ ตำแหน่งที่เล่นนะครับในจังหวะที่2เนี่ยก็คือดีดสายเปล่าก่อนสายที่ 1 ก็คือ two แล้วก็ and แล้วก็สไลด์นะครับ เทคนิคสไลด์ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมีเลข 2 แล้วก็มีขีดไปโยงไปหาเฟสที่ 4 นะครับ ก็คือสไลด์ลงมาโดยที่ไม่ต้องดีดนะครับ ถ้าเล่นรวมกันก็จะเป็น one and two and three นะครับ แต่ตรงสไลด์กลับนะครับ ผมก็จะใส่เลข 4 ตัวเล็กๆ ลงไปนะครับ แล้วก็ เทคนิคสไลด์ไปหาเฟสที่ 2 นะครับ แสดงว่าเราจะต้องดีดเฟสที่ 4 ก่อนอีก 1 ครั้ง แล้วก็สไลด์เข้าไปให้มันอยู่ในสัดส่วนที่นับ and นะครับ และรวมกันก็คือ one and two and three and แล้วก็ four นะครับ จังหวะที่ 4 ก็คือใช้นิ้วมือซ้ายเนี่ยเกี่ยวขึ้นมาให้เป็นเสียงของสายเปล่า แล้วก็ดีดสายเปล่าของสายที่ 3 ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เล่นรวมกันนะครับ one and two and three and four and แล้วก็ one ไปลงคอร์ด C นะครับ คอร์ดต่อไปเลยนะครับทำนองก็จะเป็นแบบนี้
ใจคือใครที่คุณต้องการ
แล้วก็ไปคอร์ด G คำร้องของคอร์ด C นี้ก็จะค่อนข้างที่จะอยู่ในทุกจังหวะเลยนะครับ ก็คือ
ใจคือใครที่คุณต้องการ
แบบนี้นะครับ คอร์ดที่ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ จังหวะที่ 1 ก็จะเป็นเบส พร้อมกับคำร้องนะครับ ใจ แล้วก็ คือ แล้วก็ ใคร แล้วก็สัดส่วนที่นับ อีกนะครับ ก็คือเสริมเข้ามาเป็นการเกานะครับ เป็น finger picking นิดนึงนะครับ ให้มันได้เสียงเบสนะครับ ประสานเข้ามาหน่อยหนึ่งเป็น passing note นะครับ โน้ตที่ไม่ได้อยู่ในคอร์ด C นะครับ แต่สามารถนำเอาเข้ามาเล่นได้นะครับ ในช่วงสัดส่วนจังหวะแค่สัดส่วนเดียวนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงคำว่าที่แล้วก็คุณก็ยังอยู่คอร์ด C อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ สัดส่วนต่อไปนะครับ เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งมันเป็นคาเบต2ชั้น เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นคาเบตปะจุด ซึ่งคาเบตปะจุดข้างหน้าเนี่ยมันมีสัดส่วนอยู่ 3 สัดส่วนก็คือสัดส่วนที่นับ three e and แล้วก็ a นะครับ สัดส่วนที่นับ a เนี่ยมันจะเป็นสัดส่วนท้ายเลยของจังหวะทุกๆ จังหวะนะครับ ให้โฟกัสที่จังหวะที่ 3 ก่อนนะครับ ที่กำหนดก็คือ three e and a four แล้วก็ and นะครับ จังหวะที่ 4 เนี่ยมันก็จะตบลงไปอย่างเดียวให้มันเชื่อมเสียงจากจังหวะที่ 3 นะครับ สัดส่วนที่นับ a four นะครับเขาเรียกว่าเป็น tie นะครับ tie ก็คือการเชื่อมเสียงให้เชื่อมกับจังหวะถัดไปนั่นเอง three e and a four แล้วก็ and ก็ดีดเบสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาคอร์ด G อันนี้ก็คือทำนองนะครับทำนองร้องที่เป็น fingerstyle แบบง่ายๆนะครับ การใส่คอร์ดเข้าไปเนี่ยหลักการก็คือใช้ลายเบสนะครับของแต่ละคอร์ดเนี่ยให้มันคุมโทนของคอร์ดไว้แล้วเราก็เล่นทำนองไปนะครับที่เป็นคำร้อง จริงๆแล้วเนี่ยในหลักการทฤษฎีนะครับโน้ตที่เป็นคำร้องเนี่ยถ้าเราไม่ได้นึกถึงว่ามันเป็นคำร้อง แต่เรานึกถึงว่ามันเป็นโน้ตมันก็คือโน้ตที่อยู่ในโครงสร้างคอร์ดแต่ละคอร์ดนั่นเองถ้ามาเล่นรวมกันมันก็ลงตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ก็คือมีเบสนะครับ แล้วก็มีการเกาคอร์ดแบบนี้ ถ้าเรามองในการเกาคอร์ดนะครับ ก็คือคำร้องเนี่ยแหละมันคือโน้ตที่อยู่ในโครงสร้างของการเกาคอร์ดนะครับเบสก็คือเสียงเบสที่จะต้องกดค้างไว้นะครับ ให้เสียงมันคุมโทนกับการเกาคอร์ดในทำนองต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ คราวนี้หลักการของผมก็คือจังหวะที่ 3 หรือว่าจังหวะที่ 4 เนี่ย ถ้ามีโอกาสใส่ลายเบสเข้าไปได้ ก็จะใส่เพิ่มเข้าไป เพราะว่าลายเบสเนี่ย เสียงมันจะดังแล้วก็ค่อยๆเบาลงไปนะครับ ในจังหวะที่ 2 กับจังหวะที่3เนี่ยเสียงมันก็ค่อนข้างที่จะเบามากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่4นะครับผมก็จะเลือกใส่ลายเบสที่เป็นโครงสร้างคอร์ดเข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้มันเสริมให้เพลงมันมีน้ำหนักประคองทำนองไปให้มันมีความไพเราะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือหลักการสร้างทำนองจากเมโลดี้ของเพลงนะครับ แล้วก็เอามาเรียบเรียงให้เป็น fingerstyle แบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่พอจะเข้าใจนะครับ ก็ลองฝึกสร้างทักษะไปด้วยนะครับ แล้วมันก็จะช่วยเสริมความเข้าใจให้ได้อย่างลึกซึ้งนะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่ผมแนะนำเข้าไปในบทฝึก มันก็จะช่วยให้เราได้ไอเดียนะครับในการสร้างสำเนียงของคำร้องนะครับ ให้มันคล้ายกับคำร้องของเพลงมากที่สุดนะครับ เพื่อช่วยให้บทเพลง Fingerstyle ของเราเนี่ยมันมีความไพเราะในรูปแบบที่ง่ายๆนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เริ่มต้นนะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะฝึกเต็มเพลงเนี่ยก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่ากำลังพัฒนาทักษะในส่วนนี้อยู่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ